ก็อยู่ที่โรงกลึงสจอย่างเช่นเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาบักคำผานไปลองหน่อยแล้วกันนะครับเอาบักคำผานไปลองหน่อยสำหรับใครที่อยากให้รีวิว GTR ก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับเพราะว่าก่อนที่เอารถไปคืนเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูนะครับตอนนี้รถยังเก็บไม่สมบูรณ์ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าต้องเดี๋ยวรอใส่ชุดสีใส่อะไรอีกนะครับผมนี่เราก็ไม่ได้ขี่รถนานๆแล้วนะน้องๆหลายๆคนก็จะคิดถึงว่าพี่แบงค์ไม่เห็นเอารถออกมาขี่บ้างเลยเดี๋ยวนี้ เลิกขี่รถมอไซค์แล้วเหรอทำไมทำแต่รถอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้จัดให้แล้วทุกคน
เอาพี่แบงค์พี่ทำอะไรอยู่เนี่ยพี่
อะไร
เอาไหนนึกว่ากึ่งงานอยู่เอาเห็นเปิดเครื่อง
โอเคครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยครับวันนี้พบผมอีกแล้วนะครับ อินฟินิตี้แบงค์ ครับเนื่องจากวันนี้เราได้ทำการมาถึงบ้านแล้วนะครับก็อยู่ที่โรงกลึงสจอย่างเช่นเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาบักคำผานไปลองหน่อยแล้วกันนะครับเอาบักคำผานไปลองหน่อยสำหรับใครที่อยากให้รีวิว GTR ก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับเพราะว่าก่อนที่เอารถไปคืนเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูนะครับตอนนี้รถยังเก็บไม่สมบูรณ์ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าต้องเดี๋ยวรอใส่ชุดสีใส่อะไรอีกนะครับผมนี่มา ลองเลย ไง เออ เฮ้ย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  แรงยังวะเย็ดเด้าโคลามัด <laughs> ว่าเดี๋ยวพาไปขี่เล่นแถวๆนี้สักหน่อยแล้วกันนะครับผมแบบชิวๆนะชิวๆว่าเราก็ไม่ได้ขี่รถนานๆแล้วนะน้องๆหลายๆคนก็จะคิดถึงว่าพี่แบงค์ไม่เห็นเอารถออกมาขี่บ้างเลยเดี๋ยวนี้ เลิกขี่รถมอไซค์แล้วเหรอทำไมทำแต่รถอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้จัดให้แล้วทุกคน
Okay.
แป๊บนึงเว้ยโอ้โหพี่ มองหน้าอย่างนี้ อยากมีเพื่อนหรืออยากมีลูก นี่ เดี๋ยว ใจเย็นครับพี่ชาย โอ้โหหน้าร้อย <laughs> เอาว่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่วิ่งร้อยหนึ่งเลยเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย โอ้โหโหเร็วแล้วเนี่ย ร้อยสิบแล้วอ่ะโหเอาเรื่องมาทุกคน นี่ นี่มันวิ่งร้อย วิ่งร้อยจริงเปล่าวะเหมือนแม่งไม่ใช่เลยเหมือนกูวิ่งอยู่ประมาณสี่สิบนี่แหละ แม่งคุณหลอกดาวหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอพาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางคลองน้ำแล้วกันครับเดี๋ยววันนี้วอร์มๆหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะจัดทริปให้น้องๆหลายๆคนนะครับเพราะว่าน้องๆหลายๆคนบอกพี่แบงค์ครับเมื่อไหร่จะจัดทริปบ้างอยากเห็นพี่แบงค์แบบขับรถออกทริปอยากให้พี่แบงค์ออกจัดทริปอะไรขี่รถเล่นอะไรกันแบบไปเขื่อนหรือไปอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนขับออกทริปก็เราจะขับเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับหรือว่าเป็นเวฟร้อยสิบก็ได้นะครับผม
Okay.
ออกไปเรื่อยๆสักประมาณขี่ไปเล่นเขื่อนแบบว่าหกสิบเจ็ดสิบโลอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม โอ้โหให้มันขี่ดีว่ะรถบังมันขี่โคตรดีเลยว่ะ เลี้ยวซ้ายก่อนตีไฟเลี้ยว แมบแมบเฮ้ยไฟเลี้ยวไม่ติดวะ ไฟเลี้ยวไม่ติดเฉยเลยทุกคนเดี๋ยวต้องไปไล่ไล่ดีเลย์ไฟใหม่วะ ต้องไปไล่ดีเลย์ไฟใหม่ เฮ้ย เข็มไม่อ่อนเกินไอ้เหี้ยว่าแม่งไม่ใช่แล้วเข็มไม่แม่งอ่อนชิบหาย เออ โอ้โหเกียร์สามนั่งรถ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยนี่ไอ้เหี้ยขี่อยู่หกสิบแม่งเข็มไมล์ขึ้นร้อยยี่ทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับจะมาดูกันที่เข็มไมล์มันดูไม่ได้นะครับมันต้องดูที่ไอ้นี่นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนต้องดูที่ จี พี เอส นะครับถ้าจะวัดความเร็วนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องอ่ารถขี่เล่นนะครับเราก็จะไม่ไปดูกันเรื่อง จี พี เอส นะเห็นไหมครับนี่ผมขี่แค่สี่กอเขาเรียกเงิน วิ่งร้อยสิบพ่อมึงอะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว มั่วอ่ะมั่วถ้าผมหมอบรถวิ่งสักร้อยยี่แม่งเข็มไมล์ไม่ขึ้นแม่งเนี่ยหมดร้อยหกสิบเลยอ่ะเออใช่ป่ะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวพาลองก็ได้เออเดี๋ยวว่าแอคอาร์ตอีกเดี๋ยวพาลองก็ได้นี่แต่ว่าตอนนี้รถเราไล่น้ำมันเป็นน้ำมันเก้าสิบห้านะครับซึ่งส่วนตัวผมผมว่ามันขี่ง่ายแหละแต่ว่ามันไม่ปี๊ดปา smart dog นะครับก็เดี๋ยวจะต้องไล่เปลี่ยนเป็นน้ำมัน อี แปดห้า ไม่รู้ว่าแถวบ้านบังเขาไม่มีน้ำมันหรือว่าอะไรยังไงนะครับทำไมเขาถึงไม่ไล่น้ำมัน อี แปดห้า ให้ผมก็งงนะบางทีนี่ดูดิผมขี่ในหมู่บ้านแม่งความเร็วขึ้นร้อยดูดิครับ เห็นไหมทุกคนทุกคนเห็นมันผมไหม เนี่ยความเร็วขึ้นร้อยเก้าสิบนี่คือเก้าสิบเหรอ ใช่อ่ะ <laughs> ผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคนแม่งขำว่ะอืมเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อนนะคนดูนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหน่อย เนี่ยดิคือกูเพิ่งจะขี่นิดเดียวเองมึงแปดสิบเนี่ยกูวิ่งตรงนี้ <laughs> ขำไหวเหี้ยก็หลายๆคนบอกว่าพี่แบงค์ครับอยากเห็นพี่แบงค์ยกล้อผมก็ยังยกคันนี้ไม่เป็นนะคนดูเดี๋ยวผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมายกให้ดูนะครับผม เนี่ยเนี่ยหน้าร้อยเนี่ยเนี่ยหน้าร้อยมาแล้วมึงเฮ้ยรถกูขันแน่นได้ยังวะกูเช็คทุกจุดกันนะเดี๋ยวขี่ขี่อยู่มึงแฮนด์หลุดน้ำตาไหลเลยนะเออชิบหาย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายไปตั้งหลักหน่อยแล้วนะเส้นเดิมนะครับเส้นเดิมเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายปั๊บเราก็ไปวนกลับมาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ก่อนเข็มไม้มันเข็มไม้มันค้างนะ เออลอยเว้ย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  ลอยเว้ย แต่ว่าวันนี้กูจะตีลังกาหรือเปล่าวะเหี้ยเสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าก็พยายามจะไม่หวือหวามากไม่วู่วามนะต้องบอกว่าไม่วู่วามไม่ใช่หวือหวามาเอาเลยนะไหลๆหน่อยนะ ไม่มีรถโอเคแจ๋ว โอ้ยอ่าเป็นไงครับเริ่มมาละนะแต่ว่าถ้ามีคนซ้อนเนี่ยจะแบบเฟี้ยวกว่านี้นะครับสำหรับการต่อเกียร์นะครับน้องๆหลายๆคนถามพี่แบงค์ว่าต่อเกียร์ยังไงถ้าสมมติมันได้รอบเราก็ต่อแม่งเลยไม่ต้องไปรอนะครับผมพยายามจะเปิดคันเร่งเยอะนะครับเดี๋ยวครับเกียร์หนึ่งรอบมาปั๊บเตะเลย อะไรเห็นไหมถ้าอย่างนี้คือรอบไม่ถึงรู้สึกว่ารอบมันเริ่มตึง เสยแม่งเลยนะครับผมอาจจะขี่แม่งทางนั้นเลยลงคลองลงป่าไปหน่อย อืมเอาเลยนะครับ พี่เข้ามาเลยเดี๋ยวรอเข้าไปก่อนแน่เนี่ย สเต็ปการยกล้อแม่งไม่ได้มีอะไรเยอะเลยแล้วก็ถ้าเป็นรถอ่าที่เป็น รถทั่วไปนะครับเบรกที่มีที่มีเบรกมือกำมือแบบออโต้นะสายพานสามารถยืนยกได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นรถที่เป็นเบรกอยู่เท้าอย่างเงี้ยพี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันจะหงายเราจะไม่มีเหี้ยอะไรไปแตะเบรกเพราะงั้นมันจะหงายไปเลยนะครับต้องคนที่ชัวร์เท่านั้นนะครับอย่างสังเกตถ้ารถที่เบรกเท้าถ้าพี่ยืนยกพี่จะยืนขาหนึ่งอยู่ข้างหน้า ขาหนึ่งอยู่ข้างหลังอย่างนี้ขาหนึ่งอยู่ข้างหน้าเพราะถ้ามีอะไรเรายังแตะแตะแตะอย่างนี้ลงเห็นไหมครับแค่แตะนี้ชะลอเลยประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับอย่าไปหาทำนะครับยืนยกแบบเหยียบเบาะนะครับไม่แนะนำนะครับตีลังกาขึ้นมามันถามว่าเจ็บไหมมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ารถจะเหยียบตายหาเอา
Okay.
ประมาณนั้นแหละทุกคนนี่มาถึงถนนเส้นเดิมเราแล้วนะอันนี้นี่มีไอติมบอด้วย เกียร์หนึ่งพี่จะเป็นคนที่ยกเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเลยก็ได้หรือว่าเกียร์หนึ่งแล้วเตะสองลอยนะครับแต่ว่าพี่ถนัดเกียร์หนึ่งเตะสองลอยเตะสามนะมาเอาให้ดู ไปแล้วไป เห็นไหม ประมาณนี้ก็ลองหัดเลี้ยงเกียร์สองก่อนถ้าพอเกียร์สองมันมันขึ้นสูงแล้วมันได้จังหวะมาแล้วเราก็ค่อยเตะสามประมาณนี้ครับแต่จังหวะเตะสามต้องเลี้ยงเบรกดีๆนะครับเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม บางทีสเตอร์ก็มีผลนะครับหลายๆคนบอกว่าพี่ถ้ายกล้อรถแบบสเต็ปพี่แบงค์เนี่ยสเตอร์อะไรตอนนี้ผมใช้สเตอร์สิบสี่ สาม สิบสี่ สามสิบใช่ตอนนี้ใช้สิบสี่ สามสิบอยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะเอายกล้อจริงๆต้องเป็นประมาณสิบสี่ สามสองหรือสิบสี่ สามสามประมาณนี้นะครับยกล้อจะสนุกมากครับถ้าสเตอร์หนักไปมากๆเนี่ยข้อเหวี่ยงมีโอกาสขาดนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเราขับเป็นมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเลยหรอกครับไปเดี๋ยวพี่พาเลี้ยวซ้ายกลับไปทางเดิมนะครับ นี่ ไปกลับไปทางเดิมนี่ หัดยกหัดยกคันนี้ครั้งก็บอกว่าครั้งแรกนะครับเรายังไม่ค่อยชินนะ เห็นไหม หรือจะเลียคลัตช์ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเลียคลัตช์ไม่แนะนำนะครับเอารอบรอบเกียร์หนึ่งดีกว่า
Okay.
<laughs> เกียร์หนึ่งยังจะไม่ตรงเลยเห็นไหมเออ ก็นั่งเอ้ยเหี้ยศพงูตกใจหมดเลยเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นด้วยทางนี้กันดีกว่าเฮ้ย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  เค ใช่ไหมนั้น เฮ้ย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  เฮ้ยเฮียโหหลอนดิชิบหาย จะล่วงหรือเปล่ามา เอาต่อเนื่อง มาแล้ว เห็นไหมเห็นปะสเตอร์เนี่ยคือยาวไปนะสเตอร์มันยาวไปแต่ถ้าเรานั่งหลังกว่านี้อีกก็อาจจะได้อีกนะครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อย นะ ก็มาจัดให้ดูแล้วนะครับสำหรับพี่แบงค์ยกล้อยังไงอะไรประมาณนี้ครับแต่ผมขอให้ตัวเองเรียนรู้กับรถคันนี้อีกสักหน่อยก่อนเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับนั่งหลังๆบอกก็ได้นะครับผม
Okay.
เห็นไหม ก็ถ้าสมมติว่ารถเราลงแล้วไม่แนะนำให้เลียคลัตช์แล้วเบิ้ลขึ้นนะครับ <laughs> มันจะทำให้หนึ่งเปลืองคลัตช์สองข้อขาดนะครับเพราะมันอืดมันกระชากอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าสมมติว่าเราขี่มาเกียร์หนึ่งครับแล้วเราเปิดไปเกียร์สองด้วยความรอบด้วยรอบเครื่องแบบฮืนขึ้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยดึงรอบนะครับนี่เห็นไหมดูฟังเสียงนะฮืนขึ้นอย่างเงี้ยดูนะ เห็นไหมเห็นไหม คือมันเป็นการต่อเกียร์แล้วหน้าลอยนะครับประมาณนี้นะครับ
Okay.
เพราะฉะนั้นรถมันจะไม่ค่อยพังง่ายข้อมันจะไม่ค่อยขาดง่ายนะครับน้องๆถามทำไมพี่แบงค์ขี่รถทนจังเลยแต่ละคันทำไมแม่งยกล้อชิบหายแต่ไม่พังเพราะอยู่ที่การขับขี่ครับถ้าขี่เป็นมันก็ไม่พังครับถ้าขี่ไม่เป็นมันก็พังนะครับนี่ส่วนคันนี้ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับเพราะผมอาจจะได้รื้อเก็บอีกนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเครื่องมันซึมนิดนึงนะครับ ใส่ให้อีกดอกหนึ่งไป เนี่ย เห็นไหม แต่จริงๆแล้วจังหวะเบิ้ลดอกสองเราใส่สามเลยก็ได้นะเฮินเฮินสามเลยแล้วก็เฮิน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 สี่เฮิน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 อย่างเงี้ยนะครับผม ถ้ารถมันเดือดแต่เบรกเดือดแต่เบรกคิดแค่นี้นะครับผมการยกล้อนะครับแต่ถ้าเรามีคนซ้อนก็ไม่ต้องใช้รอบเยอะนะครับแบบขี่ๆมาก็ดีดขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าถ้ามีน้ำหนักข้างหลังก็ยกง่ายประมาณนี้นะครับผมมาได้ทุกคนก็พามาดูแล้วนะว่าขับขี่สนุกสนานนะครับปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกด้วยทุกครั้งที่เราออกไฟแดงเราก็ใส่ซะหน่อยเนี่ย
Okay.
<laughs> โชว์ความแรงของเราหน่อยนะครับให้เพื่อนๆเห็นนะ เออ อ่ะเอาหน่อยแล้วกันเอาดิ เอาดิ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยร้อยหกสิบไอ้สัตว์โอ้โห นั่งขี่ร้อยหก เฮ้ยโหทำเป็นแอคทำเป็นแอค ไม่ได้แอคอะไรอยู่ละ <laughs> ก็ผมไม่รู้ว่าเข็มไม้แม่งมั่วหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าแม่งน่าจะมั่วนะครับทุกคนดู <laughs> ไอ้เหี้ยรถบิดยังไม่ถึงครึ่งเกียร์สี่เลยสัตว์โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพิ่มเพื่ออีกหนึ่งเพิ่มไม่รอดนะครับติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์และอย่าลืมผ่านนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไล่รถใหม่นะครับสวัสดีครับ